ครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft กันนะครับ Minecraft Pocket Edition เฮ้ยสวัสดีคุณผู้ชม และพวกเราจะมาเล่น Murder เหมือนเดิมกันนะครับ อันนี้ อี พี ที่เท่าไหร่ก็แล้วก็ไม่รู้ น่าจะเป็น อี พี ที่เก้าแล้วนะครับคุณผู้ชม อืม เออลืมบอกไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องของการ์ตูนเขากอก Channel กันนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย
Oh, gadget!
อืม ได้ปะล่ะเฮ้ย เนาะ เหมือน skin ผมเลย ผู้หญิงคนนั้นน่ะ คนเนี้ยคนเนี้ย โอเค ตาแรกมาแล้ว มาแล้ว อืม ด่านไรเนี่ย ข้าไม่รู้จักเลย มียาแมงมุมติดอยู่ด้วยโอ้ innocent Murder สักหน่อยไม่ได้ เออล่วง เอ้ย โอเค ผมขึ้นมาวันนี้เพื่อ อะ ขึ้นมาวันนี้เพื่อ อืม อืม ใครเป็นหนอ คนนู้น เอฟ เค ใครเป็นหนอ ใครเป็นหนอ เออ ใครเป็นหนอวะ เฮ้ย เก้าอี้ลอยได้หุย เก้าอี้ลอยได้ ไม่ใช่แล้วคุณผู้ชม ไม่ใช่เก้าอี้ลอยได้คุณผู้ชม ใช่ปะ ถือว่าไม่ใช่เก้าอี้ลอยได้ เก็บทองเก็บทอง ดูผมเก็บทองดิ เฮ้ย โอ้โห คนนี้เปล่า หรือไม่ใช่ ศพระนาวเลย คุณผู้ชม เมื่อกี้ศพน้ำนาวเลย โคตร นี่เลย คุณผู้ชม โอ้ย หนีก่อนดีกว่า คุณผู้ชม เออ ปิดไฟอีกอ๋อ ผมเก็บปิดไฟ อืม แอบนิ่งๆจะได้นะเอ้ย มีคน เอฟ เค ไหน เอฟ เค แก เอฟ เค อยู่ในนี้ เออ อืม เอฟ เค มาอยู่ในนี้เหรอเนี่ย เพราะว่ามันหาที่แอบเจอแล้ว อืม อุ้ยเก็บทองก่อนโอ้เก็บทองเก็บทองเก็บทอง อืม ดูสิใครเป็นฆาตกรอ่ะ ใครเป็นฆาตกร เฮ้ย เฮ้ย sheriff มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างเอา จบอย่างง่าย What the fuck มาแล้วคุณผู้ชม มาแล้ว อืม ทำไมต้องใส่ฮะ มันไม่ใช่วันฮาโลวีนแล้วฮะ มันไม่ใช่วันฮาโลวีนแล้ว นี่ มันไม่ใช่วันฮาโลวีนแล้วจะใส่ทำไม มันไม่ใช่วันฮาโลวีนแล้วจะใส่ทำไมคุณผู้ชมเนาะ ทหาร อืมเนี่ยเขาใส่เนี่ยมันไม่ใช่วันฮาโลวีนแล้วเลยไปแล้ว เฮ้ยอย่าบอกนะก็เจ้าของแมปยังไม่เอาออกอ่ะ ขอโทษที่พูดพูดคำหยาบนะ ขอโทษ map โรงแรมเหรอเนี่ย map โรงแรม map โรง map โรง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 แรม
มาเลเซียพ่อมีข่าวเขาจะไม่เอาอะไร
map โรงแรมเฮ้ย อ้าว คิดว่ามีศพคริดบายใครวะเนี่ย ไม่รู้จัก อ่านไม่ออกซะด้วยอ้าวปิดไฟอีกโอ้ เอออย่าหล่นนั่นไงหล่นจนได้ เฮ้ยนั่นไง murder murder ต่อหน้าเลยต่อหน้าเลยผู้หญิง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  ผู้หญิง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  อ้าวกูไม่มีโก
ทำอะไรได้อะไร
โหไม่มีโก จะอะไรนี่ทำไมวะเนี่ยโอ้
หรือไม่ก็
กูไม่มีโกไอ้สัตว์
เลื่อนทั้งหมด มันต้องมีวิธีการแต่ผม
นั่นไง นั่นไง มันน่าจะเฝ้าเฝ้า เฝ้าเคลียร์อยู่แน่คุณผู้ชมอ้าว
ก็โคตรเปโตอยู่เหมือนกันมีโอกาสได้
แล้วอันนี้มันมีทำไมอ่ะคุณผู้ชม
แต่ในการที่จะถอดมาผมว่าค่อนข้างยาก
เออมีทำไมวะ อ้อมมันเพื่อ
ประเทศเป็นกลางไหมอะไรก็แล้วแต่
อ่ะไม่ murder
ครับแต่ว่าในเรื่องของทีมชาติไทยในฟีฟ่าเดย์ครับก็ได้ลงสนามนะครับ
เอ๊ะ ข้ามไปไม่ได้โอเค
มังคลากีฬาสถานนะครับก็เล่นกับออสตาไทยลีก
อืมทำไมผมติดอะไรวะเนี่ย
จะให้พ่อดูนะ
โอเค
มีใครลงสนามอะไร
เมื่อไหร่อะ
ผู้เล่นที่
เมื่อไหร่ผมจะเจอทองวะเนี่ย
ก็คือสารัช ออฟเดอะแมปไปนะฮะเดี๋ยวให้พ่อดูก่อนเพราะ
ว้าว
ตรงกับวันที่วันเกิดพ่อด้วยพ่อก็ไปฉลองกันอยู่นะฮะ
ขอทองหน่อยเพื่อนขอทองหน่อย เพื่อนเพื่อนเพื่อนขอทอง แอบก่อนแอบก่อนคุณผู้ชมแอบก่อนแอบก่อน แอบก่อน
เปิดพ่อแต่ ค่าไฟจ่ายไม่ครบมันก็เลยเย็นน้อยหน่อยนะฮะ เนี่ยครับคือ สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริง มาถึงผมยังอยู่ห้องใต้ดินห้องแม่แต่แบบว่า ดูไฮไลท์ดูเทปมานะครับ
แอบก่อนนะคุณผู้ชม โอ้โห มันฆ่าคนไปหลายคนมาก เหลือหกคนแล้วคุณผู้ชม อุ้ย กันใจต่อหน้าผมเลยโอ้โห แพ้อีกแก แพ้อีกแก แพ้อีกแกแพ้อีกแกแพ้อีกแกเอาไอ้ตีฟโง่ ขอโทษที่พูดคำหยาบนะครับ ขออภัย คือผมมันติดพิกชามา อืม ขึ้นไปข้างบน จนถึงยอดสูงสุด กลับมาที่จุดลอยได้ของผมแล้ว ตั้งแต่คลิปที่แล้ว Innocent คุณผู้ชม สปาว ฮึบ ไปที่เห็ดเห็ด ผมปีนป่ายเก่ง เก็บทองเก็บทองจุ๊บ โอเคแล้วก็กระโดดไปฝั่งนู้นจุ๊บ เก็บ เก็บทอง เก็บทองไปอีกครับคุณผู้ชมเฮ้ย ไอ้เขียวต่อหน้าต่อหน้าผมเลยไอ้เขียวเออ ติดุม ติดุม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  ติดุมติดุม ติดุม ติดุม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  ติดุมติดุมติดุม ติดุมติดุม เฮ้ยไม่ใช่ มันอยู่ตรงนู้นคุณผู้ชม นะฆ่าคนต่อหน้าต่อตาผมเลยศพอันนี้ เออ นั่นไงโอ้โหไม่น่าวิ่งมาเลยคุณผู้ชม กระโดดตายสักทีดิ อ้าว โดดตายไม่ได้เอา อ้าว อะไรวะเนี่ย โอเค ขึ้นมาได้แล้ว เอ๊ะ เข้ามาก่อน เข้ามาปุ๊บ เริ่มเกมปั๊บเลย เฮ้ย มันเหมือนกับด่านคุณยายแกนนี่ยังไงก็ไม่รู้อะคุณผู้ชม เหมือนกับด่านคุณยายแกนนี่เลย คุณยายแกนนี่หรือพิกกี้วะ พิกกี้ อือหือ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมอาจะทำพิกกี้ละ ทำไมครับ โอ้โห หน้ามืดจนมองอะไรไม่เห็น เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ คิดว่าเลือด เนี่ยสีแดงแบบเนี้ย คิดว่าเลือดนะคุณผู้ชม อืม นี่ห้องสมุดใช่ไหม อ่าเจ้านี่น่าจะมีฆาตกรอยู่นะคุณผู้ชม อืมทำไมต้องทำเสียงคนแก่ด้วยกู โอเค อืมไปเดี๋ยวต่อวะไม่เห็นมีที่ปีแรกกูไปกันละ ฮึบ อือหืออือหือ อือหือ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 อ้าว เจ็บมา อ้าว โอเค เฮ้ยหรือลายมาวะลาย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 คุณผู้ชม <coughs> พอดีเป็นหวัดครับ <coughs> อืม วู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ ผมยืมเป็นไลออนคิงดีกว่า ผมยืมเป็นไอไอรอนคิงอ่าสีเพนยา ไปแล้วไอตีมา ตีบอย่าฆ่า ตีบ ตีบ เฮ้ยคนนี้เป็น sheriff วิคนนี้คนนี้ หึหึหึอย่า อย่า อย่า นั่นไงกูว่าแล้ว แม่งฆ่าคน ฆ่าคนตายเอง ฆ่าคนตายเองเฮ้ยคุณผู้ชม ผมว่า sheriff อะ ตาที่แล้วอะมันน่าจะโดนฆ่า มันไม่ได้โดนฆ่าหรอกคุณผู้ชมมันฆ่ากันเอง เริ่มสงสาร sheriff ที่มันเป็นแบบเออ เรียกว่าอะไรวะ sheriff โง่ๆอะไรแบบเนี้ย โอ้ย อ่าเขาได้เป็น sheriff ละ ใครเป็นครับพี่น้องโอ้โห ข้างล่างเลย แล้วสรุปใครเป็น นี่ฆ่าคนไปหลายคนมากเลยนะ อือหือเหลือสี่คนแล้ว ฮึบ สตีฟเปล่า ไม่แน่ใจอะสตีฟเปล่า เอ๊ะหรือสตีฟวะ สตีฟวะคุณผู้ชม ไม่แน่ใจอะคุณผู้ชม สตีฟเปล่า ผมไม่ตามแล้วกันสตีฟ ขออภัยด้วยครับมีคนแชทมา แชทมาอีกแล้ว รบกวน ผมว่าไอ้ตีเป็ด
Oh no!
ผมว่าไอ้ตีเป็นแน่เลยคุณผู้ชม ที่จักดูแล้วอ่ะ คนแชทอย่าง ยังจะมีคนแชทอีก ผมว่าตีเป็นน่ะคุณผู้ชมว่าไหม ตีเป็น ใช่ป่ะคุณผู้ชม สตีฟเปล่าเฮ้ยคนนี้เปล่า เฮ้ยตีฟมึงอย่านะ อย่านะเว้ยโอ้ย เอ้ยกูไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ สตีฟ มึงใช่ไหม มึงใช่ไหมตีฟ กูรู้นะมึงปาดาบมา รู้นะ แชทมาอีกแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ไอ้ติ๊บ นี่นี่ มาสิมาสิมาสิ นี่อ่ะ อ้าว คุณผู้ชม ตายเฉย เอ้าไม่ใช่เหรอสตีฟเหรอ เมื่อกี้เหลือสองคน โอ้โห ปิดคิงอีนี่ สำหรับเอ่อสำหรับเกม Minecraft Murder ครั้งนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
กระต่ายกับเต่าดอกเด็ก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